ที่บ้านผมมีพี่สาว
เออ
ป้า
เออ
แล้วก็แม่ครับ
เอ้ย
มี3 คนครับ
อย่างนั้นดีเลยมีคนดูแลนี่ไม่เกิน2 วันนะหมอว่าเดินได้นะ
ยังไงก็ไม่กลับครับ
เธอต้องกลับบ้าน
ผมขอนอนนี่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวใส่ยาปุ๊บเธอกลับบ้านได้เลย
ไม่เอาครับไม่กลับ
ก็ที่บ้านมีตั้ง3 คน
ถ้าผมกลับบ้านไปผมไม่รอดแน่เลยครับ
นี่เธอจะหนีเที่ยวใช่ไหมเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้หนีเที่ยวครับแต่ผมกลับไม่ได้ครับ
เดี๋ยวครูพันแผลให้เธอนะแล้วเธอกลับบ้านได้เลย
ไม่กลับครับไม่กลับถ้าผมกลับผมตายแน่ครับครู
กลับบ้านจะตายได้ยังไงล่ะลูก
เชื่อผมนะครับอ๋อ
มันมีคนดูแลอยู่
อ๋อ
ก้าวเปิด
อ๋อ
ครูครับครูครับโอ้ย
อะไรอะลูก
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับครูครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวโอ้ย
ครูนอนเตียงไหนครู
ใครหลีแอร์ให้ครูนี่หนาว อ่ะนอนก่อนลูกโอ๊ยเป็นอะไรมาเนี่ย
โอ้ยไอ้เจแปนนะครับครูมันเข่ากระแทกพื้นแล้วก็หัวไปกระแทกฟุตบาทมาครับ
โอ้โห
ดูดิเดี๋ยวก่อน
อันนี้หนักนะลูกนะ
ใช่
ครับ
ถึงกับขั้นต้องตัดขาทิ้ง
อุ้ย
หรือเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรก็แสดงว่าเป็นที่กระดูก
โอ้โหแล้วทำไมพูด
ต่อกระดูกต่ออะไรมันก็น่าจะดีขึ้น ครูหมอว่านะถ้าเป็นอย่างนี้นะ3 วันแรกเนี่ยครูว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
3 วันเลยเหรอครับครู
ถูก
เก้าคือกูก็รักเพื่อนนะเว้ยแต่กูไม่มีเวลาว่ะ
เฮ้ยกูรักเพื่อนเหมือนกันแต่กูต้องหุงข้าวให้แม่
เอ้าจริงเหรอ
จริง
กูซื้อข้าวให้แม่พอดีเลยเออไปดิ
เอ้าเหรอโอเคไปหาแม่กัน
โอ้โหราคาถูกด้วย
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไหนบอกรักเพื่อนไง อะไรเนี่ยอย่าเพิ่งขยับลุกอย่าเพิ่ง โอ้โหหนักกันเนี่ย
อ๋อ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 ยกทำไมครับเนี่ย
เจแปน
ครับ
เดี๋ยวรักษาเสร็จเนี่ยเธอต้องกลับบ้านนะ
ฮะ
เธอนอนนี่ไม่ได้นะ
ไม่กลับได้ไหมครับ
เฮ้ยไม่กลับได้ยังไงก็เพื่อนเธอก็ไม่ดูแลที่บ้านอาจจะมีคนดูแลที่บ้านเธอมีใครบ้างอะ
ที่บ้านผมมีพี่สาว
เออ
ป้า
เออ
แล้วก็แม่ครับ
เอ้ย
มี3 คนครับ
อย่างนั้นดีเลยมีคนดูแลนี่ไม่เกิน2 วันนะหมอว่าเดินได้นะ
ยังไงก็ไม่กลับครับ
เธอต้องกลับบ้าน
ผมขอนอนนี่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวใส่ยาปุ๊บเธอกลับบ้านได้เลย
ไม่เอาครับไม่กลับ
ก็ที่บ้านมีตั้ง3 คน
ถ้าผมกลับบ้านไปผมไม่รอดแน่เลยครับ
นี่เธอจะหนีเที่ยวใช่ไหมเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้หนีเที่ยวครับแต่ผมกลับไม่ได้ครับ
เดี๋ยวครูพันแผลให้เธอนะแล้วเธอกลับบ้านได้เลย
ไม่กลับครับ ไม่กลับถ้าผมกลับผมตายแน่ครับครู
กลับบ้านจะตายได้ยังไงล่ะลูก
เชื่อผมนะครับอ๋อ
มันมีคนดูแลอยู่
อ๋อ แม่ผมหิวข้าว
โอ้ยอดทนสิจะแปนลูก โอ้ยโอ้ยลูกก็ลูกยากไอ้พลอย
จ้าแม่
มาผลักหลังแม่สิโอ้ยแม่หนักหลังมากเลยคนไม่ชินเนาะ แม่ก็ทำนมใหญ่จังเลยเนี่ยโอ้ยหลังจะค่อมไหมเนี่ย
อ๋อแม่
อะไร
อุ้ยทำไมขาแม่ดูแข็งๆจังอะ
ขาบ้าขาบออันนั้นบันไดขึ้นเตียงลูก
โอ้ยแม่หนูมองไม่เห็นหรอกเนี่ยหนูไปทำเลสิกมาแม่ก็ให้น้องมาช่วยดิ
เอวาลูก
แม่ว่าไงคะ
มาพยุงแขนแม่หน่อยแม่หนักนม
โอ้ยแม่ไม่ได้หนูเดี๋ยวหนูจมูกเคลื่อนเนี่ยหมดไปตั้งหลายแสน
แม่หนูจะได้กินข้าวไหมเนี่ย
โอ้ย
ครูหมอผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากกลับมาอยู่บ้านนะไม่มีใครช่วยผมได้เลย
เจแปนลูก
ครับแม่
วันนี้ลูกอย่าเพิ่งรีบนอนนะอย่ากินยานอนหลับล่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็นวดนมให้แม่ด้วย หมอบอกว่าต้องนวดบ่อยๆมันไม่เท่ากัน
ก็ให้พี่พลอยมันนวดดิ
พี่พลอยมองไม่เห็น
ก็ให้นวดนะเอวา
ดั้งน้องเขาจะเคลื่อน
ใช่เรา
มึงก็เป็นพี่คนโตเสียสละสิ
ผมว่าผมจะเดินไปหาแม่ผมจะเดินยังไงเนี่ย
นี่กูเป็นผู้เท่าเต่าไหมกูหลังค่อมเนี่ยฮะ โอ๊ย อย่าไปอย่าไป อย่าไปอีกนิดนึง
ไม่ใช่ขาแม่นี่ขากู
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า